ใครกลืนก่อนคนนั้นแพ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวหนังไก่กรอบจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ ซื้อ1แถม1ห้ามเคี้ยวใครกลืนก่อนคนนั้นแพ้ น้ำลายไหลแล้ว อืมอืม
อยากกิน
อืมครับ อืม อืม บาร์บีคิว ผิวอู้ หนังไก่ทอดกรอบคุณนันอร่อยกรอบนะครับ ต้องลองนะครับทุกคนซื้อ1แถม1นะครับผมต่อด้วยสมูทตี้สีม่วง